4นะครับ CD4 ก็ตรวจ HIV ตรวจไม่เจอนะครับรายที่2ครับ นะฮะ ใช้ยาต้านไวรัสมาแล้ว4ปีนะครับ ดูกราฟนะครับเมื่อเราสร้างร่างกายให้เขาอยู่ในสภาพที่จะลดยาต้านได้ ของเขามี CD4 อยู่แค่533นะครับตรวจไม่พบเชื้อนะครับแล้วเราก็ขึ้นลดครึ่งหนึ่ง นะ CD4 ก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ นะก็แกว่งเล็กน้อยนะบางช่วง แล้วก็ลดยาต้านไปเรื่อยๆเราเห็นว่าเขายังทำได้อยู่นะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ในที่สุดไปเรื่อยๆเขาก็ ตรวจไม่พบเชื้อแล้วครับหยุดใช้ยาต้านไวรัสมาแล้วครับ อันนี้คือรายที่2ครับ มีรายที่3นะครับ ก่อนถึงรายที่3จาก203ครับปัจจุบันนี้580นะครับ รายที่3คุณแพรวครับหยุดใช้ยาต้านไวรัส แล้ว ใช้มา4ปี ทนต่อผลข้างเคียงไม่ไหวนะครับ ก็หยุดใช้ยาต้านไวรัสแล้วนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ดูกราฟของเธอนะครับ ก่อนที่เราเริ่มหยุดยาต้านเราสร้างร่างกายของเขาให้มี CD4 สูงแล้วตรวจไม่พบเชื้อแล้วก็หยุดใช้ยาต้าน ทีละครึ่ง นะ CD4 เพิ่มขึ้นไป รายนี้ CD4 เพิ่มสวยงามมาก แล้วก็ปัจจุบัน หยุดใช้ยาต้านหมดแล้วครับตรวจไม่พบเชื้อเช่นกันครับ CD4 นะครับ จากที่ <coughs> ตรงไหน273เป็นตรงไหน 1,647 นะครับก็ชัดเจน
สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ ตั้งแต่เริ่มใช้ยาต้านในปี 60 แพรวมีความกังวลเรื่องผลข้างเคียงของยาต้านมาโดยตลอด หลังจากใช้ยาต้านมา 2 ปี CD4 ก็ขึ้นช้ามากค่ะ CD4 สูงสุดแค่ 350 มีผลข้างเคียงจากยาต้านหลายเรื่อง ก็คือไขมันในเลือดสูง เครียด อารมณ์แปรปรวน ผิวแห้งคล้ำ นอนไม่หลับ หลับก็ไม่สนิท หลังจากที่ได้รู้จักภูมิคุ้มกันบำบัดก็เริ่มใช้ 4 แคปซูลต่อวันร่วมกับยาต้าน CD4 ก็เพิ่มขึ้นเป็น 751 ผลข้างเคียงของยาต้านเริ่มลดลง ถือเป็นความประทับใจของการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ ช่วงปลายปี 63 แพรวได้รับการปรับใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเพิ่มขึ้นเป็น 9 แคปซูลต่อวัน ผลก็คือ CD4 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลข้างเคียงของยาต้านก็ลดลงมากขึ้น เดือนเมษายน 64 ได้ขอคำแนะนำในการลดขนาดการใช้ยาต้าน และหลังจากลดยาต้านมา 6 เดือน สุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลข้างเคียงของยาต้านก็เหลือน้อยลงมากค่ะ สัมผัสได้เลยว่าไม่มีความเครียดเหมือนช่วงที่ทานยาต้านเต็มโดส เดือนตุลา 64 จึงตัดสินใจหยุดใช้ยาต้านและใช้เฉพาะภูมิคุ้มกันบำบัด เพราะมีความมั่นใจว่าภูมิคุ้มกันบำบัดจะช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ผลของการตรวจเลือดหลังจากหยุดยาต้าน CD4 เท่ากับ 1,092 และตรวจไม่พบเชื้อค่ะ ดีใจมาก ๆ ถือว่าได้ประสบความสำเร็จในการหยุดยาต้านตามที่คาดหวังไว้ และต่อจากนี้แพรวก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า อยากให้เชื้อ HIV หมดไปจากร่างกาย และอยากกลับมามีชีวิตเหมือนคนปกติค่ะ
คือหมายความว่าหยุดใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยครับนะครับ ซึ่งเรา ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่แน่ใจ แต่ในใจลึกๆผมเชื่อว่าเขาทำได้นะครับ เพราะว่า CD4 เขาสวยงามแล้วก็ ร่างกายแข็งแรงมาก